สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ จากร้านแผ่นเงินแผ่นทองเกษตรยนต์ค่ะ ร้านของเรานะคะอยู่หน้าโรงเรียนวังบัว ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้นะคะมีรถไถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถไถค่ายยันม่านะคะ รุ่น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะคะ เสริมหล่อด้วยท่อซิ่งนะคะ เท่ๆไปเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์หน้าของเรานะคะ จะเป็นใบดันดินหน้าค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ยางของเรานะคะ เป็นยางเดิมๆคู่ตัวรถมาเลยนะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของยางหลังนะคะ เป็นยางใหม่นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์แท้ค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ผานหลังของเรานะคะ เป็นผาน แอล ซี เอส ค่ะ เป็นผานหกใบยี่สิบสี่ค่ะ ของแท้ค่ะ ของคุณภาพเลยนะคะ สภาพสวยๆค่ะ พี ที โอ นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ระบบไฟของเรานะคะ ตรวจเช็คให้ทุกอย่างแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหน้า ใช้งานได้ปกติทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ชั่วโมงค่ะ ยันม่า สี่สิบห้า คันนี้นะคะ เป็นระบบ Direct Injection ค่ะ และประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ระบบเกียร์เป็น เก้า เกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ถอยหลังค่ะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อใดๆเลยนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า สี่สองเจ็ด สามเจ็ดศูนย์เจ็ด ค่ะ เรามารับชมการทำงานของเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องนิ่มๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ไฮดรอลิกหน้านะคะ ขึ้นลงเร็วปกติเลยนะคะ มาดูในส่วนของไฮดรอลิกหลังนะคะ ไฮดรอลิกหลังของเรานะคะ ก็ขึ้นลงปกติ เช่นกันนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจแผ่นเงินแผ่นทองเกษตรยนต์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ